โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม นะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกียรติรู้ครับผมก็เป็นอเมริกันนี่แหละครับ วันนี้เราก็อยู่กับนี่แหละครับผม ยักษ์แดงนะครับ ยักษ์แดง แล้ววนไปทางนี้ครับ เราอยู่กับยักษ์แดงอีกแล้วนะครับผม วัยรุ่นอเมริกาแท้เลยนะครับ วัยรุ่นอเมริกาต้องอย่างนี้ครับผมนี่วัยรุ่นอเมริกาครับผม เมกา เอกาจะ แต่ว่าพูดผิดก็ต้องขออภัยนะ ไม่ใช่เอเชียนะครับ วัยรุ่นอเมริกานะครับผม แรงด้วยครับประเด็น เกียร์7นี่ต้อง120ครับ120ยังเอาไม่อยู่ครับ จุดที่ควบคุมที่อยู่คือต้นไม้ยังทะลุไปได้นะครับผม ผมแรงเกิน มองทางอยู่ฟ้า เดี๋ยวไปฟ้าพระอินทร์ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสบายนะครับ ก็ต้องขอกล่าวอภัยด้วยนะครับผมถ้ามีเสียงรบกวนต้องขอกล่าวอภัยด้วยนะครับ อาจจะมีเสียงน้ำมูกซื้อน้ำมูกบ้างไอบ้างก็ต้องขออภัยด้วยครับผมพอดีว่าผมเป็นไข้นะครับ ก็อย่าไปซีเรียสอะไรมันมากเลยนะครับ เนี่ย120แล้วเป็นไงครับผมท่านผู้ชมเห็นไหมครับ120แล้ว อยากจะสิงต้นไม้ไปให้ดูจริงๆเลยอะแต่ทำไม่ได้นะครับ แล้วรถคันนี้มันดิฟอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่แล้วเอาขังเอาไม่อยู่เลย เอาแล้วเอาไม่อยู่เอาไม่อยู่เอ้ยตกเหวตกเหวตกเหวไปก็โอ้โหตกเหว รถแรงจัดอะครับโถูกไม่จะโม้ ฟังเสียงหน่อยครับ อะไรเนี่ย <coughs> ผมขอกล่าวไปแล้วผมมีเสียงจามมากครับผมไม่ค่อยสบายนะครับอย่างที่ว่าที่ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ ลงในคลิปสั้นก็นั่นแหละครับแค่ว่าเนี่ย ก็ลงเกมอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ไปกันเลยนะครับผม ครับเกียร์7ไป120ครับผมดูครับได้ครับ ไปแล้วครับ120นะครับผม เมื่อกี้เบรกจนดิฟเลยนะครับผม แซงดีฟ้า ครับ125แล้วครับผมดูครับ มันแรงจริงนะครับโอ้ยรถปลาเฮ้ย โห เปิดด่วน ไปกันต่อเลยนะครับผม ว่าประกาศอีกแล้วแม่ย้อย โอเคแม่ประกาศโอเคดีอันนั้นใหญ่พูดไปทันขัดคำเลยนะครับแล้วก็ต้องดูท่านผู้ชมก็ต้องดูโฆษณาไป กับผมด้วยนะครับผม
This app will let you use your phone as a projector.
ทนดูไป กับผมนะครับ
Download now for free and enjoy.
ทนดูกับผมหน่อย นะครับ
This app will let you use your phone as a projector. Download now for free and enjoy.
ทนดูโฆษณานี้ไปกับผมแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็ได้ขับรถอีกแล้วนะครับผมนะ มาแล้ว มันก็จะค่อยๆแหลก เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งสี่ตอนที่40นะครับ40แล้วแปลว่าเป็นเกียร์3ครับเกียร์2ไม่ใส่ครับ ต้องขอกราบให้ครับซื้อน้ำมูกนะครับผมนะก็วันนี้อย่างที่บอกครับวันนี้ไม่ค่อยสบายครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับผมนะ ใครอยากให้ผมเล่นเกมนี้อีกก็บอกได้เลยครับน้องเยี่ยมม่วงไม่มีครับผมเนี่ย ทีแรกผมเผลอไปลบเกมทิ้งก็ต้องโหลดไป ผมก็ต้องมาทำผมขอสารภาพบาปครับผมก็ต้องมาทำแบบ คันเดิมๆเนี่ยทำให้ได้125,000เนี่ยเพื่อเอาคันนี้มาครับ ยักษ์แดงครับมันอยากเล่นยักษ์แดงมากครับเพราะยักษ์แดงมันแรงครับเจ้าน้องเยี่ยมม่วงมาก็ไม่ใช่เหตุนะครับเอามาเพื่อความสวยครับ วันนี้ไม่ได้เรียกว่าความสวยเล่นเพื่อทำงานล้วนๆนะครับ นั่นแหละครับไปเฉี่ยวรถเขาอีกแล้ว ขึ้นเขาต้องหัวรอตั้ง70-80นะครับ เอาแล้วย้ายไปเร็วสิ ABC เร็วเร็วเอาเดี๋ยวกูไปก่อน เอา เอ้ยเปีย อ้ายชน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  นั่นเนี่ย อ๋อ ทางนี้เองเคยมาสมบัติโคแล้วไปไม่รอดนะครับ ฮาโมนานฝากครับที่เกียร์สมบัติโคครับ โคขับเป็นใหญ่ไปครับ มาเราคุยครับน้อง หนู นี่ไปเลยครับผม ลุยไปเลยนะครับผม ดีลุยไปเลยจะอะไรมากมาย โชว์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  ฟ้า จะทางดีแล้วเราก็ไม่ขึ้นนะครับ เพื่อ เอ้ยเอาจริงดิ อย่ามาประไกลแล้ว เจอทางดีแล้ว เจอทางดีๆแล้ว แซงได้อีกแล้ว ประสบการณ์เพี้ยชนดันตูด เปิดตำนานเราอีกครั้งหนึ่งครับแล้วมันก็จะหมดนะครับไม่เป็นไรช่างมันนะโอ้เกียร์620หรอเป็นไปได้ไง ไปสับเกียร์7ไหมเกียร์620วิแรงจัดเลยอะ สี่บาทไปอย่างนี้นะครับ แซงไงให้โลกจำนะครับ เข้าสู่ด่านหิน